สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้เราก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับคลิปแนะนำวิธีการหาเงินแบบเสือนอนกินวงเล็บว่ามั้งนะคะ <laughs> ก็คือวันนี้จะมาแนะนำแบบว่าการหาเงินนะคะใน 1 วันหรือ 1 สัปดาห์นะคะ แบบที่ทุกคนน่าจะทำได้ เพราะว่าน่าจะมีมือใหม่หลายๆคนไม่รู้ หรือบางทีอาจจะมีการปรับแพทแล้วผู้เล่นเก่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยก็เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้แม่บ้านจะมาแนะนำการหาเงินทั้งหมดนะคะ เท่าที่แม่บ้านจะรู้เนาะโอเค ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่มากๆเลยค่ะ ใครอยากจะช่วยสนับสนุนค่ากาแฟค่าเสียงแหบอะไรใดๆก็ดูได้ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าใน 1 สัปดาห์หรือ 1 อาทิตย์เนี่ยแม่บ้านใน 1 วันหรือ 1 อาทิตย์นะคะแม่บ้านได้เงินจากตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องการฟาร์มหรือว่า life skill ต่างๆนะคะอันนี้จะขอให้ แยกออกไป เพราะอันนี้เป็นสิ่งที่แม่บ้านมองว่าทุกคนน่าจะทำได้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ตัวเกมให้เราทุกคนอยู่แล้วนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเงินรายวันนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ของแม่บ้านเนี่ยจะได้อยู่ที่วันละ 78M นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาได้ปรับมาใหม่แล้วนะ ซึ่งจำ patch ไม่ได้แล้วประมาณวันไหนจากที่สักวันหนึ่ง <laughs> เอาเป็นว่าเป็น patch ไหนสักวันหนึ่งของเดือนมกราคม 2569 เนี่ยนะคะ เขาก็ปรับเรื่องเงินรายวันเข้ามาเนาะ เพราะเมื่อก่อนเราจะได้กันแค่แบบ 10-20M อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเราดันได้แบบเกิน 100M ด้วยนะคะ ทีนี้ เงินรายวันนี้มาจากตรงไหนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มาจากตรงนี้นะคะ ชื่อเสียงของตระกูลเรานั่นเองเนาะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ มันจะเป็นเรื่องของตัวละครนั่นเองนะคะ ก็เอาง่ายๆ คือพยายามทำตัวละครใน ID ของเราอะค่ะ ให้เป็นเลเวล 60 ให้หมดเลย ยกเว้นว่าอย่างเช่นเป็นตัววิ่งม้าหรือตัวอะไรที่แบบจำเป็นจริงๆ ก็ทิ้งไว้49ก็พอเนาะ แบบพวก life skill ต่างๆนะคะ อันนี้ส่วนที่เหลือตัวอื่นๆ ก็คือดันให้มัน 60 ไปให้หมดเลยค่ะ แม่บ้านก็มีตัวละคร 60 คือแบบเต็มไปหมดเลยเนาะมันก็จะมาช่วยเพิ่มในชื่อเสียงตรงนี้นะคะ ตรงส่วนนี้แม่บ้านก็ได้ 45M เนาะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นค่าชื่อเสียงชีวิตนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ คือเอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดใครดันถึงเซียนได้เนี่ยจะยิ่งได้คะแนนเยอะมาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจริงๆส่วนเนี้ยถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำยากและเป็นแบบอะไรระยะยาวมากๆนะคะ เพราะว่าการดัน ค่าความชำนาญไม่ใช่ค่าความชำนาญขอโทษนกว่าค่าชื่อเสียงตรงนี้ให้เป็นถึง ระดับเซียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อยๆทำไปเนาะ ก็คือไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก อันที่3นะคะจะเป็นเรื่องของค่าชื่อเสียงของความรู้ตระกูลหรือว่าค่าคะแนนสมทบนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะมาจากค่าคอนตรงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของความรู้ในตระกูลเราพวกที่อยู่ในตัว H ต่างๆ หรือว่าค่ามาจากค่า Energy ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนแบบเราค่อยๆสำรวจโลก Black Desert ไปอะค่ะทำไปเรื่อยๆ อะไรหลายๆอย่างก็เหมือนจะเก็บมันก็จะมารวมให้ในตรงนี้ อันนี้พูดรวมๆนะ นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีค่าชื่อเสียงเนี่ยเราก็จะได้รับเงินรายวันนะคะ ถ้าถามว่าอันไหนทำง่ายสุดคงจะเป็นการปั้นตัวละครให้เลเวล60เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่าจริงๆถ้าใครเล่นซีซั่นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ละอย่างอะค่ะ ก็ค่อยๆวางแผนไปเนาะก็คือค่อยๆทำไปอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะคะ แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าอย่าลืมมาดูตรงพวกนี้ด้วยนะ เพราะว่ามันได้เรื่องของเงินรายวันด้วยนะคะ ก็คิดดูสมมติว่าถ้าเกิดเราได้เงินรายวันนะคะ วันละ 100M เนาะก็คือ 7 วันก็จะมีเงินมานอนรอแล้ว 700M ต่อสัปดาห์นะคะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยประมาณนี้ หรือถ้าแบบวันละ 50M อย่างเงี้ยก็ยังดีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มานั่งลองทำดู โอเค ต่อไปนะคะ2นะคะก็คือตีบอสกิลนะคะ ตีบอสกิลนะคะ ขออนุญาตนิดนึงอ่ะตีบอสกิลในปัจจุบันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะณ patch ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ไม่รู้อนาคตจะมีเพิ่มไหม ตีง่ายๆเลยต่ำๆตัวหนึ่งก็คือ 1000M นะคะ ก็คือตีแค่สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ซึ่งของแม่บ้านเนี่ยจะเป็นเปิดบอส เป็นเปิดบอสสูงสุดเนาะ ก็เลยจะเป็นอยู่ที่เฉลี่ยตัวละ 1000M ก็เท่ากับ 5,000M นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้แม่บ้านก็จะมีเงินมารอแหละประมาณ 5,500M เนี่ยค่ะ ต่อสัปดาห์นะคะ โดยประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยบอสกิลอะค่ะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ตีคานก็จะเหลือ ประมาณ 4,000M อันนี้ก็แล้วแต่เนาะถ้าใครตีก็จะเป็น 5,000M นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่กิลของแต่ละกิลไปนะคะ ซึ่งก็ถามว่าบอสกิลตีกันนานไหมกิลแม่บ้านตีกันแค่ทั้งหมด 5 ตัว 30 นาทีนะคะ ก็ถือว่าไม่นานนะ ก็คือแบบ 30 นาที 5,000M อะก็คือเหมือนฉันไปฟาร์มชั่วโมงนึง <laughs> ไม่สิ ใช่ ฉันฟาร์มชั่วโมงนึงของแม่บ้านแล้วได้ประมาณ 3,000M ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็แนะนำเรื่องบอสกิลนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมหากิลอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้ากิลไปแล้วจะต้องรอ 1 อาทิตย์นะคะ ถึงจะสามารถตีได้เนาะ เพราะว่าจะต้องพ้นหยดถั่วงอกก่อนนะคะ โอเค ต่อมานะคะอย่างที่ 3 ก็คือบอสช่องว่างนะคะ ซึ่งตอนนี้บอสช่องว่างเนี่ยจะเกิดทุกๆ 5 วันนะคะ หรือ 120 ชั่วโมงนับจากวันที่ตี สมมุติว่าคุณตีวันอาทิตย์เนี่ยก็นับไปเลยนะคะ 5 วันมันก็จะเกิดต่อจากวันที่เราตีอะค่ะ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ในปัจจุบันนี้ ซึ่งตอนนี้ของแม่บ้านแม่บ้านตีไปแล้ว มันเลยไม่มาเกิดเนาะ เพราะฉะนั้นบอสช่องว่างแนะนำว่าถ้าเกิดแล้วว่า 6 ตัวเนี่ยไม่ต้องดองนะคะ ไปตีเลย เพราะตอนนี้บอสช่องว่างไม่กระโหลกกระไหลต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็แม่บ้านไม่แน่ใจว่าผู้เล่นใหม่อ่ะน่าจะต้องปลดล็อก quest ก่อนนะคะ แต่แม่บ้านพยายามหา quest มาจะแบบพยายามหา quest มาให้ทุกคนดูแต่แม่บ้านหาไม่เจอจริงๆ อันนี้ต้องขออภัยในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แต่ยังไงอย่าลืมนะคะ เรื่องบอสช่องว่างเนี่ยก็ถ้าเกิดมันไม่มีก็อย่าลืมไปปลดล็อกกันก่อนเนาะก็คือจาก quest อะไรสักอย่างเนี่ยแม่บ้านหาไม่เจอจริงๆ พยายามหา patch เรื่องนี้แล้วหรือใครถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะคะ โอเค บอสช่องว่างนะคะ จะได้เงินนะคะ ที่แน่นอนเลยคือตัวละ 80 ถึง 100M นะคะ อันนี้คือตายตัวเลยนะ ซึ่ง มันจะมีเงินเพิ่มด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นโบนัสจากกล่องทอง แล้วก็มีจากทองแท่งอย่างเงี้ย100 ถึง 200M อันนี้จะสุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นคือขั้นต่ำที่เราจะได้จากบอสช่องว่างต่อ รอบ 5 วันเนี่ยก็คือ 800 ถึง 1,000M อย่างแน่นอน ถ้าใครได้เยอะกว่านี้ก็คือเป็นเหมือนโบนัสเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไอตรงโบนัสก็ขอให้เป็นโบนัสไป เพราะฉะนั้นถ้าใครได้เยอะกว่านี้ก็ถือว่ายินดีด้วยนะคะ อ่ะต่อมานะคะ อีกอันหนึ่งที่อันนี้อาจจะเริ่ม advance ขึ้นมาหน่อยก็คือคุณจะต้องไปปลดล็อกรุ่งอรุณก่อน แล้วก็ต้องมีเกียร์นิดนึงนะคะ ก็อันนี้แต่ว่าก็เผื่อไว้นะคะว่ามันได้เงินเหมือนกัน เป็นรายสัปดาห์นะคะ ก็คือบอสศาลาดำเดี่ยว และบอสศาลาดำปาร์ตี้นะคะอ่ะบอสศาลาดำเดี่ยวเนี่ย มอนในปัจจุบันเนี้ยค่ะ คือควรจะลงระดับ8ถึง10นะคะไหวอันไหนก็ลงอันนั้นเนาะเพราะว่าเนี่ยมันจะได้รับเห็นปะทองแท่งอย่างแน่นอนนะคะ บอสศาลาดำเดี่ยวเนี่ยแม่บ้านน่ะไม่เคยลงสักทีก็คือแบบขี้เกียจบวกกับ ปวดหัวกับ mechanic มันขี้ก็เลย ไม่ได้ลงแต่ว่ามันได้เงินแน่ๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คนที่ลงอยู่ประจำซึ่งอันเนี้ยก็ค่อนข้างแนะนำนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายตัวอยู่ แล้วก็เราสามารถลงได้สัปดาห์ละ5ตัวเลยนะคะ โดยแบบเอาตัวละครไม่ซ้ำลงได้นะ อย่างเช่น1โดซา2เซราฟอะไรอย่างเงี้ย ก็จะนับเป็นสลับรอบกันไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกเผื่อในกรณี ไม่แน่ใจได้ปะน่าจะได้นะเผื่อในกรณีที่แบบใคร เหมือนใครแบบ ไม่ถนัดตัวนั้นอะแล้วสมมุติว่าชอบลงตัวหมูอย่างเงี้ยเอาแบบเป็นตัวละครคนละตัวโคลนไว้ด้วยกันแล้วก็ไปลงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ทีนี้ที่ต้องบอกว่ามันต้องมีเกียร์นิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นระดับ 1-7 อะค่ะ มันจะใช้เหมือนกับเกียร์ที่เกมอะช่วยนะคะ มันจะมีเรื่องลูกแก้วเข้ามาเกี่ยว อันนี้จะขออนุญาตยังไม่ลงเจาะลึก แต่ว่า ถ้าเป็นระดับ 8 9 10เนี่ยมันจะใช้เกียร์ตัวเราเลยนะคะ เนี่ยคือจะใช้เกียร์ตัวเราทันทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะทีนี้ ต่อไปนะคะบอสศาลาดำปาร์ตี้เนาะ ก็จะเป็นต้องลงแบบยากนะคะบอสศาลาดำปาร์ตี้เนี่ยก็ให้ลงแบบยากนะคะ เวลาลงก็คือลงเนี่ยแบบท้าทายเนาะนี่เห็นปะ ลงแบบท้าทายนะคะ ตัวไหนก็ได้ก็ลองเลือกเอาอันนี้ก็ประมาณนี้ ซึ่งก็สามารถสลับตัวได้อย่างเช่นเอาโดซาลงโคนไว้กับเซราฟเนี่ยแล้วก็เอาเซราฟลงอะไรอย่างเงี้ยในซ้ำในตัวเดียวกันได้ ก็เหมือนกันลงได้5รอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่อันนี้ของแม่บ้านเนาะนี่ของแม่บ้านจะลงแบบนี้ลงจิกวีนูกาซันนูกาซันแล้วก็อูทูรีอูทูรีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ศาลาดำปาร์ตี้เนี่ยเอาตรงคือได้แน่นอนเลยนะคะ ก็คือได้เงินจากทองแท่งแน่นอนนะคะ ก็คือ 2,500M นะคะ จากบอส อันนี้คือให้แบบให้เลยตายตัวนะคะ ก็คือตัวละ 500M นั่นเอง ส่วนที่เหลือจะเป็นโบนัสทั้งหมดนะคะ ก็คืออย่างเช่นพวกประดับเดโบทั้งหมดนะคะ สุ่มตั้งแต่0ขีดจนถึง2ขีดนะคะ บางทีก็มีบางจังหวะก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกัน ก็คือได้น้อยหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็ที่เหลือก็คือจะเป็นการสุ่มทั้งหมดนะคะ แต่ว่าอันที่ได้แน่ๆก็คือ 2,500M นั่นเองอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยแล้วถ้าใครลงศาลาดำเดี่ยวได้อีกก็นั่นแหละได้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายสัปดาห์นั่นเองนะคะ ส่วนศาลาดำเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันจะรีทุกวันเสาร์ตอน5 ทุ่มนะคะ อันนี้มันจะรีวันเสาร์5 ทุ่มนะนี่ก็สามารถอะไรละเอียดได้เลยนะคะ ทีนี้ศาลาดำเนี่ยจำเป็นต้องทำ quest รุ่งอรุณ part 1ก่อนนะคะ มันถึงจะปลดล็อกนะคะ ถ้ายังไม่เคยทำเลยมันจะไม่ปลดล็อกนะ โอเคแม่บ้านไม่แน่ใจของปาร์ตี้ นี่ถ้ารู้สึกไม่ทำ part 2ก็ได้มั้งไม่แน่ใจจำไม่ได้เลยอันนี้มันนานเกินแต่ว่า part 1อะยังไงก็ต้องทำอันนี้บังคับ <laughs> นะคะ ประมาณนี้ โอเค ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ นึกไม่ออกว่าตอนเนี้ย <laughs> โอเค ก็ขออนุญาตมา บอกไว้เผื่อบางคนอาจจะตก patch หรือบางคนเอาง่ายคือมือใหม่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือเงินที่แบบคุณทำได้นะคะ แล้วก็เกียร์ศาลาดำปาร์ตี้นิดนึง เกียร์ศาลาดำปาร์ตี้นะคะ ก็ เอาคล้ายๆกับของเดี่ยวอะค่ะ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่เนี่ย3 AP 330 ขึ้นไป DP ประมาณ 380 ขึ้นไปอะค่ะ ก็ไปจับปาร์ตี้กันลง มันเป็นปาร์ตี้อะเนาะ ก็คือถึงจะเป็นปาร์ตี้ก็ประมาณนี้ลงได้นะคะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะคิดว่า หรือว่าถ้าใครนึกอะไรออกคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ แต่แม่บ้านคงไม่ได้แก้คลิปแล้ว <laughs> โอเค ก็อันนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะสงสัยแหละว่าแม่บ้านหาเงินมาจากไหนเยอะแยะ แบบบางทีเวลาไม่ได้ฟาร์ม แล้วก็อันนี้ก็นั่นแหละค่ะ เป็นช่องทางการหาเงินทั้งหมดเนี่ยค่ะ ใน1วันหรือ1สัปดาห์นะคะ ของแม่บ้านทำอะไรบ้างนะคะ Passive Income ของแม่บ้านมาจากไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้อย่างที่บอกเลยแม่บ้านไม่ใช่คนฟาร์มหนักนะคะ ทุกคนก็ตามนี้ช่องทางทั้งหมดที่ตอนนี้ตัวเกมมีให้อันเนี้ยพวกเนี้ยคือดีมากเลยนะคะสำหรับคนขี้เกียจฟาร์ม เราก็มานั่งเก็บเงินเป็นรายอาทิตย์กันไปประมาณนี้นะคะสำหรับตอนนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ หรือว่าสมัครสมาชิกหรือ donate ก็ได้นะพวกเธอมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย แล้วฉันจะพยายามทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆ <laughs> โอเค ถ้าใครยังมีคำถามอะไรอยู่ หรืออยากจะเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็ นั่นแหละก็มีอะไรก็เมาท์มอยกันได้สอบถามได้อะไรได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเด้อแต่ส่วนใครมีตรงไหนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็บอกกันได้นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
คุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ URL ไปให้เขานะคะ ซึ่งสามารถดูได้ใต้คลิปเลยนะคะ หรือว่าจะไปดูคลิปที่แม่บ้านเคยทำไว้ก็ได้ สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะคะทั้งทาง Facebook หรือว่า LINE แอดนะคะ แล้วแต่จะสะดวกช่องทางไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีราคาตามนี้เลยนะคะ ซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ราคาเนี่ยจะมีการขึ้นขึ้นลงลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วแต่ช่วง ถ้าอยากจะให้ชัวร์สุดก็ลองสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ ว่าช่วงนั้นมีโปรโมชั่นหรือเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมร้าน Super Special Shop กันด้วยนะคะ